สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษาเทิดไท้องค์ราชันดำเนินการนำปลานิลจิตรลดามาแปรรูปโดยนำมาทำปลาใส่อวนตามกรรมวิธีการถนอมอาหารของทางภาคใต้เพื่อจำหน่ายให้กับราษฎรในพื้นที่ใกล้เคียงในราคาต่ำกว่าท้องตลาดณศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลหนองหงส์อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ